มาครับ มารอฟังเสียงขันกัน นี่นะครับ เสียงขันประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ก็รายละเอียดก็ตามคลิปของหน้านี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็มารีวิวเสียงขันให้ฟังกันนะครับ นี่นะครับ เวลาขันในหางถึงพื้นเลยนะครับ ปุยฝ้ายสวยนะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ นี่นะครับ สนใจทักมานะครับ สนใจโทรมานะครับ ได้ขันแล้วขันบ่อยนะครับ